รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
โอกาสที่2ของคุณมาแล้วผมย้ำอีกทีขอแค่ตอบถูกเท่านั้นคุณจะยังอยู่ในเกมเสมอ และรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้อาจจะเป็นของพวกคุณ
ครับ
เอาล่ะพร้อมนะฮะ
ตื่นเต้นอีกแล้ว
จังหวัดใดมีเกาะเยอะกว่ากันพร้อมนะฮะ
ตราดชลบุรีชุมพร
เอาเลยนะฮะเพราะนั้น30วินาทีมาเลยครับ เดี๋ยวครับ
พังงาไปอยู่ที่ภูเก็ตครับ
พังงาสลับกับภูเก็ตก่อน
ภูเก็ตมาอยู่ที่ชุมพร
โอเคหลังจากนั้นภูเก็ต
ภูเก็ตไปอยู่ที่ชุมพรค่ะ
สลับกับชุมพรครับโอเคโอ้โหทำงานเป็นทีมดีมากเลยฮะแล้วยังไงต่อฮะ ชลบุรี
เอาตราดไปอยู่ที่ชลบุรี
ตราดสลับกับชลบุรีครับคุณเหลืออีก13วินาที
เท่านี้ไหมหรือชลบุรีกับเป็นไง
คุณมีอีก10 วินาทีนะฮะ
เดี๋ยวนะน้อยสุดเหรอ
ชุมพรกับชลบุรีนี่เธอ
เร็วฮะคุณเหลืออีก5วินาทีเอาไง
ชลบุรีมาอยู่ชุมพร
ชลบุรีกับชุมพรสลับกันและตอนนี้หมดเวลาครับโอ้ยพอดีเลยแม่พอดีเลย
พอดีอีหลี
โอเคเอาละฮะ เราจึงได้5อันดับจังหวัดที่พวกคุณเชื่อว่ามีเกาะมากที่สุดเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะฮะ และที่คุณตอบมานั้น
เป็นยังไงคะ
มันทำไม
ถูกค่ะถูกตั้งแต่ทีแรกเลย
สตาร์ทรถเลยครับ
มันทำไม
ถูก
มัน ทำไมจ๊ะ มันทำไมมันทำไม
มันถูกไงคะ
มันผิดครับผม มันผิดนะฮะมันผิดแม่เสียชื่อคนใต้มาเลยแต่ว่ามันถูกหนึ่งตำแหน่ง
โอ้โห ตำแหน่งเดียว
ถูกหนึ่งตำแหน่งครับและคุณยังมีโอกาสอีก15วินาทีในการแก้ไขจานที่7ชื่อว่าตำแหน่งไหนถูกอยู่แล้ว
ผมว่าตราด
ตราดถูกอันดับ3นะฮะคุณเปิ้ลนะฮะ
เพราะว่าภูเก็ตถูก
เปิ้ลคิดว่าอันดับ2ถูกจานแขก
ไม่มีความเชื่อมั่นอะไรเลยล่ะ
ไม่มั่นใจอะไรเลยสำคัญมากที่คุณจะต้องเชื่อว่าตำแหน่งไหนถูกก่อนคุณได้ปักหลักตำแหน่งนั้นไว้
ใช่ เธอจังหวัดตราดหมากใช่ไหมฉันหวานะ
เพราะนั้น15วินาทีนะครับจัดการเรื่องนี้จับเวลาครับ
ตราดไปอยู่ที่พังงาค่ะ
เอาละตราดสลับกับพังงานะครับตอนนี้
เป็นไงเธอ
ถูกหนึ่งตำแหน่งฮะคุณต้องแก้
ชุมพรสลับกับชลบุรี
ชุมพรกับชลบุรี
ชุมพร ชลบุรี
สลับกันครับ
โอเคแล้วยังไงต่อคุณเหลือ5 วินาที
ที่เดิม
จบแล้ว
แล้วยังไงต่อ
ที่เดิมอันหนึ่งก็พังงาอยู่ที่เดิมไง
ก็พังงาไงพัง
ว่าเพลอได้ยังไงหมดเวลาครับโอ้ยเอาแล้ว
มันภูเก็ตแค่อันเดียวนะภูเก็ตที่เดิมนะ
ภูเก็ตอยู่ที่เดิมใช่ไหมภูเก็ตอยู่ที่เดิมก็ถูก
เอาแล้วเอาละ
โอเคอย่างนั้น
ภูเก็ตไง โอเค
ตอนนี้ได้ตำแหน่งใหม่นะฮะคุณเชื่อว่าตราดตอนนี้มาอันดับหนึ่ง
ครับ
เกาะมากที่สุดนะฮะรองลงมาก็คือภูเก็ตหลังจากนั้นคุณเชื่อว่าพังงาชลบุรีและ
จ้
ไม่
ชุมพร
า
ยากอ่ะ
เอาละอันคุณเป็นคนใต้คุณไม่ได้คุ้นเคยเรื่องเกาะแล้วฮะ
ไม่เคยนับอ่ะ
ก่อพ่อก่อแม่กินอย่างเดียวค่ะ
ผมเชื่อว่าโบโบพลายกระซิบนี่เขารู้ว่าพึงเป็นคนใต้นั้นเขาพยายามหาคำถามที่มันเกี่ยวกับถิ่นกำเนิด
อยู่ง่ายนะ
ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อโบโบไม่อยากให้รถออก
เรา แต่ถ้าสมมติว่าเขาพูดเรื่องความสูงของดอยนั้นพวกคุณข้าจะฆ่าคุณนั้นแต่ว่านี่เป็นคนใต้นะเป็นทะเลนะเขาจะให้นะวันนี้
เราไม่ได้เป็นผีพรายนะคะที่จะรู้ทุกเรื่อง
โอ้ยตายละเอาละฮะและที่คุณตอบมานั้นมัน
ถ้าถูกขึ้นมาแล้วฉันกรี๊ดตายเลยเธอเพราะว่านี่ไม่รู้เรื่องจริง
แล้วก็
ฉันว่าดูท่าทางหน้าไม่ได้เป็นยังไงคะ
มันทำไม
ถูก
มันทำไมมันผิดครับผม โอ้มันผิดแล้วมันถูกหนึ่งตำแหน่งเหมือนเดิม ตอนนี้คุณเชื่อว่าอะไรถูก
เพราะว่าตราดถูก
เอาละเราจะมาดูนะครับ จังหวัดที่มีเกาะมากที่สุดอันดับหนึ่งนะฮะจาก5ตัวเลือกนี้นะฮะพังงา
อ๋อถูกอยู่แล้ว
ถูกอยู่แล้วนั้น155เกาะ
โอ้
เยอะซะจนจำไม่ได้เลยว่ามีเกาะอะไรบ้าง พังงาอันดับ2ครับ จังหวัดอะไรฮะ
ตราด
ตราด66เกาะจังหวัดตราดครับโอเค อันดับ 3ชุมพรถูกต้องครับ54เกาะ
ชุมพร ภูเก็ตน้อย
ภูเก็ตน้อยสุด
โอเคอันดับ4
ไม่ใช่ภูเก็ตภูเก็ตก่อนแล้วชลบุรีทุก
ชลบุรีอันดับ4ชลบุรีมี47เกาะ
โอ้เยอะจังเลย
เยอะเลยและภูเก็ตครับ37เกาะ
เอาเถอะยังไง ก็ไม่ถูกแน่เพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าภูเก็ตเกาะน้อยสุด
ประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลอย่างเกาะต่างๆที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากมายนะคะมาเริ่มกันที่จังหวัดที่มีเกาะเยอะที่สุดในประเทศคือจังหวัดพังงาที่มีมากถึง 155 เกาะอันดับถัดมาคือจังหวัดทางภาคตะวันออกอย่างตราดมีจำนวน 66 เกาะอันดับที่ 3 เป็นประตูสู่ภาคใต้จังหวัดชุมพรมีทั้งหมด 54 เกาะอันดับที่ 4 คือจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักอย่างจังหวัดชลบุรีแต่มีเกาะมากถึง 47 เกาะเลยทีเดียวและสุดท้ายจังหวัดสุดฮิตของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินั่นคือจังหวัดภูเก็ตที่มีเกาะอยู่ถึง 37 เกาะค่ะ
ผมเชื่อนั้นว่าโบโบพลายกับทิพย์นี่เขาอยากแจกนั้นเขาเห็นว่าคุณเป็นคนใต้
ขอดูหน้าโบโบ้หน่อยได้ไหมฮะ
อย่าว่าแต่ผู้คุณเลยผมยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย ผมยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยโบโบเป็น AI นั้น
แสดงว่าด่าเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเมื่อกี้ระบบ AI เขาบอกซอมนำนา
ว้าย
เขาพูดเป็นสำเนียงคอมพิวเตอร์เลย
ขนาดนี้
ซอมนำนา ซอมนำนาอย่างงี้เป็นเสียง
หน้าตายนะคะเนี่ย
มาถึง AI อะฮะ เอาละ
เสียใจเปลี่ยนแว่นก่อนครับ
พวกคุณ ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ต้องจบอย่างนี้เลยนะ
อยากสตาร์ท
อยากสตาร์ทนะฮะ
เขาให้สตาร์ทไม่รู้จับแล้วอย่าปุกนั้นดูดิ
โมโหชะนีทั้งโลกใบนี้พิสูจน์กันเลยครับ
ลงไปเลย
ทีนี้เราจะมาพิสูจน์กุญแจที่คุณได้เลือกเอาไว้กันมันตั้งอยู่ตรงนี้ในตำแหน่งที่ไม่มีใครแตะต้องมันคุณก็เห็นอยู่นะฮะ ลองมาดูซิว่า คุณตัดสินใจถูกหรือเปล่านะครับ และนี่คือกุญแจของ Mitsubishi รุ่น
โอ้
แอททราจครับ Mitsubishi Attrage เอาแล้ว
สายตาไม่ได้
อ่ะ ทีนี้ลองมาดูซิว่า Mitsubishi Pajero Sport คุณคิดว่ากุญแจอยู่ตำแหน่งไหนฮะ
ตรงกลางงง
น้ำดื่มสปริงเกิลนะฮะผมนับ1ถึง3ลองดูนะฮะว่าใช่หรือเปล่านะครับลองดูครับ1 2 3กดครับ นี่เลยโห Mitsubishi Pajero Sport นะครับอยู่ที่น้ำดื่มสปริงเกิลนี่เอง
เป็นฮะ
New Mitsubishi Xpander Cross อยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
Car for Cash
ลองดูที่ Car for Cash ครับ
น้องเฟิร์นมากับ
ใช่ไหม มาเลยฮะ1 2 3ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ Mitsubishi Mirage อ้าวหาให้เจอหาให้เจออยู่ไหนอยู่ไหน
เทสโก้โลตัส
ลองมาดูซิว่ากุญแจจาก Tesco Lotus ใช่หรือเปล่านะฮะลองมาดูนะฮะมาผมนับนะฮะ1 2 3กดฮะ นี่ ฮะโอ้โห
ไม่เคยคิดเลยครับ
น่าเสียดายเอาละฮะขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะครับขอบคุณมากครับ สมน้ำหน้านะครับโอเค บ๊ายบาย
อย่ายกมากเพราะจะกระไรไม่ได้เกิน
โอเคเอาละครับคุณผู้ชมประโยคซ้ำๆที่ผมย้ำอยู่เสมอครับและรถยนต์ทั้ง5คันของผมยังอยู่ครับ ลุ้นกันต่อไปครับว่าใครจะได้ขับรถยนต์คันใหม่กลับบ้านและทีมต่อไปก็พร้อมอยู่แล้ว สวัสดีครับว้าวนี่เป็นทีมสามสาว เทานินิวและมิเชลต้อนรับสู่เกมแจกรถนะครับ
ค่ะ
พวกคุณเป็นใครมาจากไหนรวมตัวกันได้อย่างไรครับนี่เป็นแก๊งเพื่อนซีอย่างนั้นเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่เราเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันย้ายที่ทำงานก็ยังตามไปทำด้วยกัน
อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้ไม่ได้ทำงานด้วยกันละ
ไม่ได้ทำแล้ว
แยกแล้วค่ะ
วันนี้พวกคุณ3คนต้องรวมตัวเพื่อการใหญ่ครับเป้าหมายของคุณคือรถยนต์คันใหม่ ก่อนตัดสินใจผมอยากจะแนะนำรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นที่เรามีครับ
รถซิตี้คาร์ซีดานแบบ 4 ประตูที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองกับ Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น รถซิตี้คาร์แฮชแบ็กแบบ 5 ประตู Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุดเหมาะสำหรับสายชิคๆ cool ๆชอบความคล่องตัว New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณด้วยสไตล์ที่โดดเด่นเหมาะกับคนทำงานรุ่นใหม่เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าในทุกๆวันสายลุยๆต้องคันนี้เลย Mitsubishi Triton แกร่งลุยทุกอุปสรรค Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณรถยนต์อเนกประสงค์ SUV บอกได้คำเดียวว้าว
แต่ก่อนจะตัดสินใจผมบอกแบบนี้ถ้าคุณเลือกซิตี้คาร์2คันซ้ายขวาตัวเลือกในคำถามจะเหลือแค่4ตัวเลือกง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณเลือก3คันกลางจัดเต็มๆ5ตัวเลือกเลยนะฮะก็จะยากขึ้น
5ไปเลย
5ไปเลยจัดไป
ค่ะจัดเต็มค่ะ
ตัดสินใจได้แล้วเหรอฮะและคุณต้องการรถยนต์มิตซูบิชิรุ่น
Xpander ค่ะ
เฮ้ย
Xpander ค่ะ
เฮ้ย Xpander เฮ้ยถูกแล้ว
อ๋อมีนัดกันมามีนัดกันมา Xpander Xpander โอเคแหมเอาซะฮากริบเลยทีเดียวงั้นผมประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะฮะ New Mitsubishi Xpander Cross คือรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดเลย นั่นหมายความว่าถ้าคุณทำสำเร็จ คุณอาจจะเป็นคนไทยกลุ่มแรก ๆ ที่ได้มีโอกาสได้ขับและสัมผัสกับ New Mitsubishi Xpander Cross คันนี้เลย เอาละนี่คือรถที่พวกคุณชอบ ขั้นตอนสำคัญครับ ต้องเลือกกุญแจที่ใช่ เริ่มต้นจาก Tesco Lotus สินเชื่อรถยนต์ Car for Cash น้ำดื่ม Sprinkle Food Panda และเครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter กุญแจของ New Mitsubishi Xpander Cross 1 ใน 5 ตัวเลือกนี่แหละครับ ตัดสินใจให้ดี
เมื่อกี้จับไพ่แล้วเรียบร้อยค่ะ
จับไพ่ไพ่อะไรฮะ
เช็คก่อนว่าใครดวงดีที่สุด
เป็นเหมือนไพ่ทาโร่อะไรเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มีการเช็คดวงโดยการจับไพ่คุณผู้ชม
พี่เผาขอจับได้ 10 เหรียญ นิวได้ 2 ใบเท้า แล้วก็มิเชลเขาจะได้ Wheel of Fortune ค่ะ ก็ 10 เหรียญ 10 เหรียญก็คือเงินเต็มเลยค่ะก็เลยให้เขาเป็นคนเลือก
มันบอกอะไรฮะ แสดงว่าในไพ่ทาโร่ที่คุณจับมาเนี่ยผมว่าเผาดวงดีสุดในวันนี้
ใช่ค่ะ
ผมเคยจับไพ่และดวงดีเหมือนกันฮะ แต่ว่าหมอดูเขาจะแจกให้ 2 ใบ ถ้าบวกเลขแล้วลงท้าย 8 หรือ 9 ให้ตะโกนว่าป๊อก
เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคนละไพ่นะฮะไม่ใครเป็นคนเลือกตกลงนี่ จับไพ่ทาโร่และดวงดีที่สุดไพ่ยิปซีเลือก
ไดกินค่ะ
เครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ครับ เรื่องบางเรื่องนี่มันก็ต้องพึ่งโชคดวงนะ เรามาดูครับ นี่คือกุญแจที่คุณเลือกครับ และมันจะวางในตำแหน่งที่จะไม่มีใครแตะต้องมัน คุณสามารถมองมาและเห็นมันได้ตลอดเวลา ส่วนอีก 4 ตัวเลือกครับ ก็มีกุญแจอยู่ครบทุกกล่อง เปิดดูให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่เลยว่ามีกุญแจอยู่จริงทั้ง 5 ตัวเลือก แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้น ถ้านี่เป็นกีฬาผมอยากจะเปิดโอกาสให้3สาวได้อุ่นเครื่องกันก่อน เป็นการวอร์มนะฮะ พออยู่ๆจะเข้าไปในรถตอบคำถามเลย คุณอาจจะปรับตัวปรับใจไม่ทัน ลองดูคำถามอุ่นเครื่องนะครับ และนี่คือของรางวัลของคำถามอุ่นเครื่องครับ โอเคมาเลยฮะ เท่าที่ดูนี่เป็นของรางวัลที่เหมาะกับพวกคุณมากเลยนะฮะ เครื่องสำอางนี้สกินครับ มอบชุด Natural Nano Growth Factor มูลค่า 19,100 บาท ได้เซตนี้นี่ดีต่อผิวแน่นอนนะฮะ ผิวใสเหมือนเด็กอายุ 13 เลยทีเดียว
เฮ้ยเป็นไปได้อยู่
ต้องลองคุณต้องลองชุดนี้เลย แต่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องตอบคำถามอุ่นเครื่องให้ได้
ค่ะ
เอาละฮะโบโบขอคำถาม คำถามข้อนี้โบโบพลายกระซิบบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณนะฮะ คำถามคือ ใน1ปี มีอะไรมากกว่ากัน ตัวเลือกที่ 1 วันพระ หรือน้ำขึ้นน้ำลง ระหว่างวันพระกับน้ำขึ้นน้ำลง คุณมีเวลาปรึกษากัน 15 วินาทีครับ
ขึ้นน้ำลงทุกวันสิ
มีเวลาครับ
40 กว่าครั้ง
และคุณเหลือ 10 วินาทีครับ
เฮ้ยปรึกษากันเสร็จแล้ว
ปรึกษากันได้อยู่ยังได้อยู่คุณเหลืออีก5 วินาที5 วินาที
เวลาเหลือ
ตอบผิดกูจะขำให้โอเคหมดเวลาฮะมา ให้เวลาปรึกษากัน 15 วินาที สาวๆนี่ค่อนข้างประมาท 5 วินาทีก็คิดเสร็จแล้วที่เหลืออีก 10 วิเต้นว่างั้นไหนลองอธิบายสิครับพวกคุณคำนวณกันว่ายังไง
ก็วันพระใช่ไหมคะ
ครับ
วันพระจะเดือนละ4 ครั้ง ตก 12 เดือนก็
คุณให้ถูกคุณให้ถูกคุณให้ถูก
48 ครั้ง
อ๋อ นี่เป็นสายบุญแล้วน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะ
ทุกวัน
ต้องขึ้นทุกวันลงทุกวัน
มันขึ้นลงทุกวัน
<laughs> คิดว่าอย่างนั้น
โอเค เพราะฉะนั้นแสดงว่าพวกคุณได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมฮะ อะไรเกิดขึ้นมากกว่ากันใน1ปีระหว่างวันพระและน้ำขึ้นน้ำลงพวกคุณตอบว่า
น้ำขึ้นน้ำลงค่ะ
และที่คุณตอบมานั้นมัน ถูกต้องครับ โอเค เอาละ วันพระเดือนหนึ่งจะเกิดขึ้น4ครั้งจะมี4ครั้งนับตามจันทรคติโอเคส่วนน้ำขึ้นน้ำลงวันละ2รอบก็คือขึ้นกับ
ลง
ขึ้นกับลง นับใน1ปีนี่ก็730 ครั้งเพราะนั้นคุณตอบถูกครับนิสกินครับ Natural Nano Growth Factor 19,100 บาทรับไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เอาล่ะ New Mitsubishi Xpander Cross ก็รอพวกคุณอยู่แล้วครับมาเลยไป เอาล่ะ โอ้โหเรียกว่า เนียบทุกจุด
ใช่เอ้ยนี่ต้องแบบเย็นสุดอะ
อันนี้ก็มี4อัน
ช่องแอร์เหมือนกัน
โอ้โหเรียกว่าเป่ากันเพลิดเพลิน
กระจาย
<laughs> และมันอาจจะเป็นของพวกคุณทั้ง3คนนะครับ
ค่ะมันต้องเป็นของเรา
เอาล่ะตั้งใจดีนะฮะ เราจะมาฟังคำถามไปพร้อมกันเลยโบโบขอคำถาม คำถามข้อนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกคุณ3คนแน่นอนวันหนึ่งคุณจะมีโอกาส เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์
โอ้โหยากมาก
โอเคเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท้องนี่เองตั้งครรภ์ครับ
โอ้โหเรื่องไกลตัวมาก
คำถามครับ อะไรท้องนานกว่ากัน และตัวเลือกของคุณอยู่ในหัวเว่ย MediaPad M6 ที่อยู่ในมือทั้ง5สาวนะครับลองมาดูครับ ตัวเลือกแรกครับ ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาทำไมคะตีนะคะนะ
ก็บอกตัวเลือกครับก็บอกตัวเลือกโอเคควายโอเคตัวเลือกที่2ครับ สิงโต ตัวเลือกที่3แพะ ตัวเลือกที่4ครับ ไม่มีสัตว์เลื้อยคลานช้างนะครับช้างตัวเลือกที่ช้างและตัวเลือกที่5คน คุณมีเวลาจัดการเรื่องนี้30วินาทีนะครับ คุณพร้อมนะฮะ
ค่ะ
จับเวลาครับ
ช้างก่อนเลยนะช้างไปสลับกับควายเลยค่ะ
ช้างสลับกับควายก่อนครับเร็วครับเหลือ25วินาที
โอเค เอาแพะสลับกับคนค่ะ
แพะสลับกับคนโอเค
แล้วก็ เฮ้ยควรจะเป็นคนสลับกับควาย
คนสลับกับควายคนกับควาย
เหลือสิงโตกับควายเอาอะไรก่อน
เอาเร็วครับเหลือ10วินาทีครับ
หรอ
เอาคนกับควายสลับกัน
เร็วครับเหลือ8วินาทีครับ
จริงเหรอคนกับควายเหรอ
เหลือ5 วินาทีคนกับควายจะกับอะไรก็ตามเร็วครับ
อ้าวลองนี้ก่อน
จบไหมฮะและตอนนี้คุณหมดเวลาครับโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วคุณเชื่อว่าช้างตั้งท้องนานที่สุด รองลงมาคือสิงโต
ค่ะ
หลังจากนั้นควาย แล้วก็คนสุดท้ายแพะ ถ้าคุณตอบถูกคุณจะได้สิทธิ์ในการสตาร์ทรถแล้วถ้าเกิดสตาร์ทแล้วมันยิงขึ้นมาขับฝ่าทุกอย่างออกไปเลยเพราะมันเป็นของคุณนะฮะ
คือเหยียบทุกอย่างภายในนี้ได้หมดเลย
ได้เลยอยากจะทำอย่างนั้นคุณทำเลยฮะเพราะมันเป็นของคุณแล้วคุณจะไล่ชนพิตตี้ด้วยความอิจฉาริษยาแล้วแต่เลย
ด้วยความสวยของเขาเราต้องเหยียบเขาค่ะ หยอก
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้นที่คุณตอบมานั้นมัน
เดี๋ยวออกไม่ได้
<laughs> ทำไม
ถูก
มันถูกไหมคะ
มันผิดครับ คุณตอบผิดครับแต่ข่าวดีก็คือว่า ถูกหนึ่งตำแหน่ง
ตำแหน่งเดียว
คิดว่าอะไรถูก
เราคิดว่าช้าง ไม่รู้น้องคิดว่ายังไง
เผาคิดว่าช้างก็ถูกแล้วมิเชลว่าอะไรถูก
คิดว่าช้างถูก
ช้างถูกนะนี่นิวก็คิดอย่างนั้นนะฮะ เก็บช้างเอาไว้ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นแล้วแก้ไขทั้งหมดใน15วินาทีไปครับ เร็วครับ
เอา ควายกับแพะ
ค วายสลับกับแพะครับควายสลับกับแพะเร็วครับคุณเหลือ8
โอเค
แล้วก็สิงโตกับคนไหม
วินาที
เดี๋ยว
เร็วครับคุณเหลือ5วินาทีครับเร็วต้องสลับแล้วครับ
สิงโตกับ แพะ
สิงโตกับแพะครับสลับกันโอ้โหหมดเวลาพอดีโอ้ตาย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  ปวดหัวจี๊ดเลย
เราต้องมีความเชื่อ
ตอนนี้ยังมีลุ้นเพราะว่า4ตำแหน่งนั้นโดนสลับกันใหม่
คือถ้าแพ้นานไม่น่านานมันจะหมดโลกไปแล้วเพราะว่าคนยังกินแพะเป็นอาหารอยู่มีเนื้อแพะไง
แพะไม่น่าตั้งท้องนานขนาดนั้น
ใช่ดูสิ เอาเฉลยเลยนะมา
โอเคแล้วที่คุณตอบมานั้นมัน ทำไมฮะ โอ้โห มันผิดครับผม และยังถูกหนึ่งตำแหน่งเช่นเคย
จะแสดงว่าช้างถูก
โอเคเอาละฮะคุณคิดว่าตำแหน่งที่ถูกคือ
คนอยู่ที่เดิมอ่ะ
ช้าง
ช้างถูกต้องเลยครับ22 เดือน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ตั้งท้องนานที่สุดในโลกคือ22 เดือนครับอันดับ2ลองทายเล่นๆ
ไม่ตอนแรกเราได้เป็นสิงโตไปแล้วควาย
ไม่สิงโตผิดแล้ว คนเหรอ
ควาย
ควาย
ควายคือการบอกว่าควายเนี่ยมันเป็นอันดับ2ควาย
ควายอ่ะ
คุณตอบผิดควายไม่คือหมายถึงควายต่างหากที่มันเป็นอันดับ 2ไม่ได้ด่าพวกหนูฮะแต่ตอบผิดฮะจริงๆแล้วควาย
ไม่ได้ด่าพวกหนู
<laughs> ควายเป็นสัตว์
สะใจไหมนะสะใจไหม
<laughs> ควายเป็นสัตว์วาไรตี้มากโอเคเขาตั้งท้อง11 เดือน
โอ
เอาละฮะมาดูอันดับ3ครับ
้ คน
คนครับโอเค9 เดือน ทีนี้อันดับ4ระหว่างสิงโตกับแพะพวกคุณคิดไง
แพะจะอยู่ตำแหน่งนี้ไม่ได้สิงโตกับแพะสลับกัน
อ๋อ ถูกต้องครับแพะครับเขาเรียกว่ามาฉลาดตอนเฉลยนี่ อะไรเอ่ยฉลาดตอนเฉลยแพะ5เดือนก็คลอดแล้วครับ ส่วนสิงโตเนี่ย 3-4 เดือนก็คลอดโบ๊ะออกมาแล้วใช่ฮะ
ไม่รู้มาก่อน
มาดูกันค่ะว่าสิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายตั้งท้องนานเท่าไหร่อันดับที่1ยกให้กับพี่ช้างของเราค่ะที่ตั้งท้องนานถึง22 เดือนหรือประมาณ 95 สัปดาห์ถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ตั้งท้องนานที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะอันดับที่2เป็นสัตว์ที่เล็กลงมาหน่อยอย่างควายที่ต้องอุ้มท้องน้อยกว่าช้างครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 11 เดือนค่ะถัดมาเป็นของมนุษย์หรือว่าคนเรานี่เองที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ากว่าเราจะลืมตามาดูโลกแม่ของเราต้องตั้งท้องนานถึง 9 เดือนค่ะอันดับที่4คือแพะที่ตั้งท้องโดยประมาณ 5 เดือนส่วนอันดับสุดท้ายหลายคนอาจคาดไม่ถึงกับพี่สิงโตตัวใหญ่ที่ตั้งท้องเพียง 3-4 เดือนเท่านั้น
ทีนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าไพ่ยิปซีที่คุณทำนายดวงนั้นมันแม่นจริงหรือเปล่า พิสูจน์กันเลยนะฮะ เอาละ และนี่คือกุญแจของมิตซูบิชิรุ่น นี่แน่ <laughs> มิตซูบิชิมิราจฮะโอ้โหกลับไปฉีกไพ่ทิ้งเลยนะฮะ ต่อไปเลยฮะหาให้เจอ
เอาให้ได้
หาให้เจอจะได้รู้ว่าเรามีกุญแจอยู่จริง
สปาร์เกอร์
น้ำดื่มสปริงเกิล ฮะ ใช่ไหม และน้ำดื่มสปริงเกิลนะฮะเป็นกุญแจมิตซูบิชิรุ่น 1 2 3 นี่เลยฮะ มิตซูบิชิ New Xpander Cross ครับกุญแจเขาอยู่ที่น้ำดื่มสปริงเกิลนี่เอง โอเคช่วงเวลาสั้นๆที่คุณร่วมสนุกกับเราเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
สนุกมากค่ะ
ครับ นี่นิว
สนุกค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สมน้ำหน้านะครับ คุณผู้ชมครับผมจะต้องประกาศอย่างนี้อีกกี่ครั้งครับว่ารถยนต์ของเรา5คันอยู่ครบเลย
แจกรถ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 
GOBANANAS.